อืม สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้ออืม ทั้งอัน ผู้อันผู้เบิ่งแล้วก็ผู้ชม แล้วก็ผู้ กดไลค์กดแชร์เบิดทุกผู้ทุกคน แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้มาเฮ็ดทำบุญข้าวจี่พร้อมประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยนี่กำตอนนี้พอเจอกับน้องตากำลังกราบธาตุ พ่อใหญ่พ่อเฒ่าใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่แล้วก็ป้าอยู่นำกันพี่น้องอืม แล้วก็ได้มากราบบุญคุณเพิ่นพ่อแม่เอ้ยบ่ได้ลืมบุญลืมคุณ ขอบุญส่วนกุศลนำเพิ่นพ่อแม่เอ้ยเพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อ ให้บุญพ่อแม่ บุญค้ำนำสู่หาเงินหาคำให้โชคให้มานพ่อแม่เอ้ยแล้วไปทางเหนือทางใต้ก็ให้บุญพ่อบุญบุญคุณพ่อแม่ค้ำสู่โยโนนสดสวยคือเก่าพ่อแม่เอ้ย เพื่อเป็นสิริมงคลให้ พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายนี่แล้วค้ำสู่บุญส่งบุญกุศลค้ำสู่ให้อยู่ดีมีแฮงลูกหลานผู้มากราบมาไหว้นี่ก็ เพื่ออยากอยู่ดีมีแฮงแหล้วพ่อแม่เอ้ยเพื่ออยาก ได้บุญกุศลของเพิ่นมาค้ำมาสู่แล้วเพื่อหาเงินหาคำก็เพื่ออยากให้ได้ให้ดีนี่แหล้วให้ร่ำให้รวยนี่แหละพ่อแม่เอ้ยจึงได้ระนึกถึงบุญคุณพ่อแม่นี่แหละจึงได้มากราบมาไหว้ แล้วธาตุเพิ่นนี่แหละพ่อแม่เอ้ย มากราบมาไหว้ธาตุเพิ่นนี่แหละธาตุพ่อเฒ่าใหญ่แล้วก็พ่อเฒ่าแล้วก็ป้า อยู่นำกันพี่น้องเอ้ย ใส่ธาตุหน่วยเดียวแต่มีสามชั้นพี่น้อง อยู่ชั้นไผชั้นมันพี่น้องอืม นี่น้องตากับพ่อเฒ่าเจ้ยพี่น้องมากราบธาตุพ่อเฒ่า บ่ได้ลืมบุญคุณพ่อแม่เพิ่นผู้เลี้ยงมาพาใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่า อืม
สี่แสนสี่สิบพันกี
เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้ก็ ซิมบ้านนาบ่อพี่น้อง
บเงินกีบเนาะเอาลังท้องอะไรยกมือ
ซิมบ้านนาบ่อ อันนั้น
เงินบาทหกร้อยหกร้อยเก้าบา
ซิมบ้านนาบ่อเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ทแน่สาธุ
แล้วก็อันนี้ก็นางผมหอมพี่น้อง
อาโมทนา
รูปนางผมหอมพี่น้อง
เลขที่เก็บเด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้น
เออกับเลขของเอฟซีนะ
พ่อครูราชครูคำแดงเพิ่น
เออเอากะจือจำนำไว้ได้บาทเด้อผู้ใดท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อทานราชครูคำแดงเพิ่นมาสร้างพี่น้อง ซิม บ้านนาบ่อพี่น้อง
เออท่านมือเศร้าให้ไหลเข้ามือแรงปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อพี่น้องเด้อส่วนว่าคุยไผหยังบ่ให้มีมาต้องได้บาทเด้อให้ปอดที่ที่เจียงเงินคำแก้วให้ไหลนา
บ้านนาบ่อเฮากับบ้านบ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยแต่มีความสามัคคีพี่น้อง พ่อทานราชครูคำแดงเป็นผู้มาสร้างซิมบ้านนาบ่อพี่น้อง
มากคือน้ำแก่นี่ท่านมือนาเงินกีบเงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ให้ไหลหลังเข้ากระเป๋าเจ้าผู้ทุกคนนั่นละอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนนะ
เห็นได้พี่น้อง ตอนนี้ เข้าเจ้ากำลังเลิกเมื่อน้ำเลยพี่น้อง เลิกใส่บาตรพี่น้อง อันนี้ทางออกพี่น้องประตูทางออกวัดบ้านนาบ่อพี่น้อง วัดสันติภาพพี่น้อง วัดสันติภาพ พุทธ ธนิคมพี่น้องเอ้ย วัดสันติภาพพุทธนิคมบ้านนาบ่อพี่น้องอันนี้ทางออกวัดบ้านนาบ่อพี่น้องอันนี้ เออเพิ่นก็ ใส่บาตรแล้วกับผู้เมื่อกับเมื่อพี่น้องผู้ทานจังหันก็มีพี่น้องเอ้ยถ้าเอาผ้าขาวก็มี เออ นี่ อันนี้ประตู ทางออกพี่น้อง วัดสันติภาพพุทธนิคมบ้านนาบ่อพี่น้อง กำลังสร้างแล้ว ปีที่แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย
และลงมาเฮ็ดอนามัยเดินวัดเดินว่าพวกเขาอีกเด้อพี่น้องนี่ก็สิบ่มีหยังแล้วพี่น้องเนาะเบิดจะได้ความบอกอะไรเนาะผู้ให้ใช้ให้พรให้บรรดาแขก
เด้อพี่น้องมาหานี้ นี่เด้อ ธาตุพ่อทานราชครูคำแดงพี่น้องดวงมณีวงศ์
หรือว่าบรรดาลูกหลานของพวกเฮาเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีอายุมั่นวันโนสุขังพลังมั่นยืนอาสาธุอ้าว
เพิ่นก็ได้ดวงเสียเสียชีวิตลงหลับไปแล้วพี่น้องแต่ว่า บ้านชาวบ้านนาบ่บ่ได้ลืมสัตว์ประมาทคุณเพิ่นพี่น้อง
ร่ำรวย เอากินข้าวนำกันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวสามัคคีซะก่อนนะเออผู้ใดอันน่ะ
คือว่าเพิ่นก็มี จิตน้ำใจใส่ศรัทธามาสร้าง อันซิมบ้านนาบ่อก็จนสำเร็จพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
อันน่ะขี่จะป้าแดกนะ เออคักจะได้ได้หอมเลย
พ่อทานราชครูคำแดงเพิ่นก็เป็น
เนาะขี่จะป้าแดกปลากองบ่เนาะเออทั้ง
บ้าน ใกล้เคียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นมีน้ำใจ
อาเทศตอนไปสวรรค์มาเพิ่นได้เขาทียังวะเขาทียังอยู่หน้าตลาดนะ
ศรัทธาสร้างซิมบ้านนาบ่อก็จนแล้วพี่น้องเอ้ยก็ได้ชาวบ้านนาบ่อเพิ่นก็บ่ได้ลืม
เออจังว่าได้เขาทีเวียงผ้ามาผู้จักวะ
บุญคุณเพิ่นก็ได้สร้างธาตุเพิ่นขึ้นมา
ฮะ
เพื่อระลึกถึงบุญคุณพี่น้อง
ฮะ นี่ เออเพิ่นได้เขาทีเวียงผ้ามาเด้อทางแม่ป่าพายเฮาก็ได้เนาะ
ธาตุพ่อทานราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์พี่น้อง
เออแต่เพิ่นอยู่ใน
แต่ตะกี้เพิ่นก็เป็นคนชาวบ้านนี่แหละบ้าน
อยู่หน้าบ่อคำเฮาแล้วหักเพิ่นได้เขาทีเวียงผ้าได้มาเด้อแม่ป่าพายเฮาเด้อ
ศรีสว่าง นามงนี่แหละหรือว่าบ้านนาบ่อนี่แหละพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็เป็นคนบ้านนาบ่อ
เออเอาให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเป็นโพ ผมใส่ให้แก่ลูกแก่หลานให้แก่น้องแก่นุ่งให้แก่บ้านแก่เมืองเด้อแม่ป่าเด้อ
แล้วก็ แต่เพิ่นก็ย้าย
ให้มีอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเอา
เพิ่นบวชและเพิ่นก็ย้ายขึ้นไปอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเทิงทะพ้องแก่เฒ่าพี่น้อง
ขึ้นมากินข้าวนำกันซะก่อนเด้อกินข้าวสามัคคีกินข้าวจีก้อนใหญ่
เพิ่นเสียชีวิตก็อยู่เวียงจันทน์พี่น้องแต่ชาวบ้านนาบ่อเนี่ยก็บ่ได้ลืม
นะ เออตั้งบ้านพ้นบ่ได้ลงมาบ่มื้อนี้เนาะคันข้าวจีได้นี่เด้อจีจะประแดกบ้านพ้นบ่ทันมาบ่
เออ บ่ได้ลืม บุญลืมคุณพี่น้องที่เพิ่นได้มาสร้างวัด ว่านี่แหละสร้างซิมบ้านนาบ่อนี่แหละพี่น้อง
เออคันมาแล้วก็ลงมาทำบัตรท่านกินข้าวจีเบิดฟ้าเลย
ก็ชาวบ้านนาบ่อก็บ่ได้ลืมบุญคุณของเพิ่นก็ได้เอา
เออ เอา
อันกระดูกเพิ่นมาพี่น้องแล้วก็เอา
แม่ป้าหนู นี่ นี่เป็นป้าหนูก็มาแล้วทางบ้านหน่อยเพิ่นก็บ่ได้หน้าพอใจอ้าวเออเพิ่นได้ลูกไผ่มาแขวงสาละวันบ้านที่ไผ่พุ่นแหละนะ
มาสร้างธาตุให้เพิ่นนี่นะพี่น้อง เพื่อเป็นสิริมงคล แล้ว บ่ชาวบ้านนาบ่อเนี่ยก็บ่ได้ปะได้ละได้ไล่ได้พี่น้องบ่ได้ลืม
เออโอ้ไปเบิ่งเฮือนลูกไผ่เพิ่นโอ้ยคักหลาย
บุญคุณของพ่อท่านราชครูคำแดงพี่น้องนับถือคือเก่า
เพิ่นแต่งมาโลดเพิ่น เออ เพิ่นแต่ง
ด้านหน้าพี่น้องซิมของบ้านนาบ่อพี่น้อง เพิ่นก็ได้สร้างมาแล้ว สองสามปีแล้วได้พี่น้องสร้างแล้ว พระธาตุราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์พี่น้องเพิ่นมาสร้างพี่น้องเพิ่นมีใจใส่ศรัทธาสร้างซิมบ้านนาบ่อพี่น้อง ก็จนได้สำเร็จพี่น้องเอ้ยชาวบ้านนาบ่อก็บ่ได้ลืมบุญคุณของเพิ่น แล้วก็ ชาวบ้านนาบ่อก็ นับถือหรือว่า ระลึกถึงบุญคุณเพิ่นบ่ได้ลืมพี่น้องก็ถึงยามคารวะธาตุเพิ่นก็ได้สร้างคู่ปีพี่น้องเอ้ยสร้าง อันจัดงานคารวะธาตุเพิ่นก็คู่ปีพี่น้องเอ้ยบ้านนาบ่อนี่บ่ได้ บ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นได้พ่อแม่เอ้ย อ่า ชาวบ้านนาบ่อนี่บ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นได้ พี่น้องเอ้ยสร้าง บุญสร้างกุศลให้เพิ่นคู่ปีพี่น้องเอ้ย คารวะธาตุเพิ่นก็คู่ปีพี่น้อง ถึงยามเพิ่นก็สร้างคือเก่านี่ อันนี้สิมเพิ่นนี่เพิ่นได้สร้างไว้พี่น้อง พ่อท้าวราชกุคำแดงเพิ่นได้สร้างไว้ แล้วสีไม้ลายมือพี่น้องของเพิ่น เออ เพิ่นได้สร้างไว้แต่หลายปีสองสามปีแล้วพี่น้อง เออ เพิ่นมาได้มาสร้างก็โอ้ย เป็นปีสองปีพุ่นเด้อพี่น้องเพิ่นได้มาสร้างก็ดี อืม ชาวบ้านนาบ่อ อืม ก็บ่ได้ลดได้ถ่วมพี่น้อง บ่ขาดตกบกพร่อง
ขอได้เด้ออันนี้
มาเด้อพี่น้อง เลิกตักบาตรแล้วพี่น้อง กำลังกินข้าวมื้อนี้นี่พี่น้อง อืม กินข้าวสามัคคีพี่น้อง มื้อนี้ อืม แบบบ่ขาดตกบกพร่องพี่น้อง กินข้าวสามัคคีพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ชาวบ้านนาบ่อมื้อนี้นี่ ประชาชนบ้านนาบ่อกินข้าวสามัคคีพี่น้องตอนนี้ อ่านเป็นตาแซ่บได้พี่น้อง เอากินได้ไหมแม่ เอากินนำพระเจ้า
เขาเฮาบ่จ้ะ
บ่บ่แม่น นี่นี่นี่ ผู้พาเขาเฮา บ่แม่นอันนี้เขากินแล้ว กินเด้อเขากินเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ ทางนั้นฝ่ายซ้ายพี่น้องเพิ่นก็กิน กินต่างหากพี่น้องเพิ่นกินผ้าหนึ่งต่างหากเพิ่นว่าอันนี้สองตู้อยู่หั่นจ้ะพี่น้อง กำลังกินข้าวพี่น้องตอนนี้ ทางนี้ก็มาไหนพี่น้องพุ่นสาธุพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านนาบ่อพร้อมเพรียงกันพี่น้อง จัดบุญข้าวจี่พี่น้องเอ้ย บุญข้าวจี่พี่น้อง ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแหละพี่น้องกำลังเริ่มกินข้าวตอนนี้พี่น้อง ข้าวกินข้าวพี่น้องเอ้ย เอากินนำกันอะไรพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวสามัคคีเด้ออยู่วัดบ้านนาบ่อเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บได้อพี่น้องหลายคนมากินนำกัน โอ้ มีข้าวจี่นำพี่น้องปาดอาหารเพิ่นก็หลายอย่างนะพี่น้อง มากินนำกันเด้อมากินนำกันเด้อ กินข้าวพี่น้อง อันได้นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง เออป้าถูกเพิ่นไอ้ป้าเพิ่นกินข้าวจี่พี่น้องมาเลย นั่นบุญข้าวจี่พี่น้องมาเลย
ข้าวจี
แม่น เออเพิ่นกินข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อเพิ่นว่า เพิ่นกินข้าวพี่น้อง แม่น เป็นตาแซ่บได้พี่น้องบ่แน่ผู้พาข้าวก็หลายหลาย อืม เพิ่นว่าแซ่บอยู่เพิ่นว่า แน่นี่ พาข้าวก็ ผักหญ้าเพียบพี่น้อง มีแต่ผักสลัดเป็นตาแซ่บเสียสีผักนี่พี่น้องเอ้ย จำแจ่วปลาแดกพี่น้อง เด้อพี่น้อง มาอันนี้ขอลาจบไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ลากันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เออขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องแม่ต้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี